นี่คือสิ่งที่ทุกคนคิดเวลาชวนเรากินข้าวแล้วเราไม่ไป ไม่กินข้าวกันกินหมูกระทะดีกว่าเฮ้เพื่อนโทรมา เออไปกินข้าวหรอชวนไปกินข้าวหรออืมอ้าวไม่ไปอ่ะ ไม่ไปอ่ะพอดีไม่ว่างนะ เออไม่ว่างเพื่อนฉันไม่ว่าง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 จริงๆ ไม่ว่างอ่ะอืม ใช่ฉันเพื่อนว่างเพื่อนฉันงานยุ่งอ่ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาพักเลย โอ๊ยเก็บโทรศัพท์ก่อน เอาไปเก็บ กินหมูกระทะดีกว่า หมูกระทะน่ากินจัง อร่อยจังเลยอ่ะ ไอ้แกไม่แกมีคนโทรมาชวนแกกินอะไรหรอ อืม เมื่อกี้มีคนชวนแกมากินหมูกระทะเหมือนเพื่อนเราที่แกกินหมูกระทะอยู่แล้วนะจะกลับกินกันชน ไปกินหมูกระทะกันเพื่อนกิน หมูกระทะอร่อยนะเพื่อนเออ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 หรือ เอ เดี๋ยวพวกเราจะมาชวนเรามาร้านเดียวกัน อืม เฮ้ยแกชวนมาร้านเดียวกันคือแย่นะเฮ้ยอย่าไปเจอกันแบบเจอกันพอดีอะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเขารู้ว่าเราไปกินร้านเนี้ยแต่ฉันว่าไม่น่าชวนมาร้านเดียวกันหรอกมั้ง เพราะว่าบ้านเขาอยู่ไกลจากร้านนี้มากเลยอะอืมจริงอืม เพื่อนฉันขอยืมค่าเช็ดหน่อยนะ ขอบคุณ โอ้ย เหนื่อยจังเลยอยากกินหมูกระทะ หมูกระทะอร่อยจัง เฮ้ยแกน้ำซุปอร่อยอะแกลองไหม น้ำซุปอร่อยนะแกลองไหม อร่อยจริงเหรอแกแต่ฉันไม่เอาอ่ะ แกตอนนี้ฉันแบบผ้าคลุมมือนึกว่าคลุมแบบนี้สวยปะล่ะสวยปะเก๋ปะ วัยรุ่นว่ะ บาบี บาบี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  บวม บวมเพื่อนนี่แกบวมจริงเออช่างมันฉันกินหมูกระทะดีกว่า เฮ้ยมันจะมาแล้วมันจะมาแล้วเฮ้ยแกเดี๋ยวเราจะไปคิดตังค์นะเฮ้ยแกเรารีบไปคิดตังค์กันจู เฮ้ยแกไปคิดตังค์แล้วเหรออุ้ยไปเร็วจังเลยฉันคิดไม่เสร็จเลย อุ้ยมาด้วยยูโอ๊ย
อารมณ์ไม่ดีเลยวันนี้
คือไม่ทราบว่าลูกค้าจะทำการคิดตังค์แล้วเหรอคะ เอ่อทั้งหมดทั้งหมดทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ลูกค้าลูกค้าจะใช้บัตรสแกนจ่ายหรือว่าเงินสดดีคะ เออฉันขอจ่ายเป็นเงินสแกนจ่ายนะคะฉันขอจ่ายสแกนจ่ายเนาะอุ้ยไม่เอาดีกว่าเอาเป็นบัตรเครดิตดีกว่านะคะเออ นี่บัตรค่ะ โอ้ยตายเร็วเธอจะดึงหัวฉันทำไมเนี่ย โอ้ยนี่คือบัตรเครดิตค่ะนี่ค่ะบัตร สิบนาทีต่อมา โอ้ยไปนานจังเลย ฉันกลับมานั่งที่โต๊ะจะอุ้ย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 จะมาแล้วจะมาแล้วจะมาแล้ว อุ้ยแกไปเร็วเร็วไปตามเขาเร็วไปไป ไป ไปเร็ว ให้เพื่อนแกใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งช้าวายอุ้ยไปตามมาเร็วไปตามมาเร็วได้บัตรมาเร็วอุ้ยเอามาอุ้ยได้เงินทอนมาเร็วอุ้ยเอาบัตรมาเอาไม่ได้บัตรมาแล้วเพื่อนอุ้ยอุ้ยนาโคตรๆเลย อุ้ยเอ้ยสีเร็วไปไปเพื่อนไป ไป ไปเพื่อนไปเร็วไปไปเธอบอกให้ฉันรีบเองอะไปไปกันไปอยู่เนี่ยเพื่อนทางลื่นโคตรว้าย โอ้ย โอ้ย โอ้ยทางโคตรยาวเลย เฮ้ยทำเถอะต้องรีบเร็วอุ้ยไหนไหนเฮ้ยทางทางนั่นไงทางเธอไปเร็ว โอ้ย ถ้าไปเร็วไปเร็วไปเร็วดีไปเร็วดีเออไปกันตัว อุ๊ยดีจังเลยนะร้านเนี่ยเขาแจกลูกโป่งให้ด้วยโอ้ยกินหมูกระทะเอ้ย กินหมูกระทะดีกว่าเอาตะเกียบมาเอ้ย น่าจะเกียบแล้วกินหมูกระทะยำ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 อร่อยจังเลยอ่ะอืมสิบนาทีต่อมา ว้ายอิ่มแล้ว เฮ้ยอิ่มสบายท้องจริงๆ อ่ะ รีบไปคิดตังค์ดีกว่าพี่คะคิดตังค์ค่ะ อ่ะ อืม โอ้ย มานานเลย เลยเนาะ โอ้ยไปตามดีกว่า เออ เออเออคุณลูกค้าเรียกฉันมาคิดตังค์ใช่ไหมคะเอ่อทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะลูกค้ามาท่านเดียวใช่ไหมคะ อืมลูกค้ามาท่านเดียวใช่ไหมคะอืม จ่ายเป็นเงินสดหรือเงินโอนคะ อืมอ๋อจะเงินสดใช่ไหมคะเอาเงินมานี้ค่ะครบนะคะ อุ้ยอุ้ย ผมหลุด วิกหลุด เอ่อถ้างั้น ลูกค้าเดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันจะทำการ เดี๋ยวฉันจะทำการ เอ่อทำความสะอาดโต๊ะแล้ว ลูกค้าออกไปได้เลยนะคะออกไปเลยค่ะออกไปเลยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะต้องออกไปเลยนะคะไม่รู้ ทุกคนจบแล้วนะคะกับละครเรื่องนี้ทุกคนมองว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ถ้าใครชอบกดไลค์กดติดตามและกดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะจะได้ไปรับชมคลิปใหม่ๆกันเย้